เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยคันนี้ 79,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota Altis รถปี 2011 เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น สีสวยปิ๊งเลยครับ แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว เกียร์ธรรมดา 7 สปีดครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ น้ำมันล้วนๆ วิ่งทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับ ราคานี้คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ 79,000 บาท พิกัดดูรถอยู่ที่สว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ราคาอยู่ที่ 79,000 บาท ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าแน่นอนครับ เกือบ 200,000 นะครับ ราคานี้คุ้มค่าครับวิ่งกันหล่อๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ